พี่กุ้ง
พี่กุ้งครับ
ยิมเปิดหน้าเว็บ Swap to Asset ตอนนี้สิครับว่าเหลืออีกกี่วันครับตอนนี้
ได้ครับผม ผมเปิดให้เดี๋ยวนี้เลยครับผม อ่ะ ปึ๊บ
แคมเปญนี้จะจบในอีกกี่วัน
ในอีกนะครับผม เลื่อนกันไปก่อน อ่ะ ในอีก ห้า วัน หนึ่ง ชั่วโมง ห้าสิบเอ็ด นาที กับอีก สิบห้า วินาทีครับ
ห้า ห้าวันกับกี่ชั่วโมงนะ
ห้า วัน หนึ่ง ชั่วโมงครับ ก็คือพ้นเที่ยงคืนวันนี้ครับพี่อาร์
โอเค ห้าวันนั่นแหละ อาตีว่าเหลือแค่ห้าวันนะครับตอนนี้
ครับผม ใช่ครับ
แต่ก็ต้องบอกอะครับว่าสุขภาพอะครับของระบบนิเวศเศรษฐกิจตอนเนี้ยที่ผมวางไว้อย่างลึกซึ้งเนี่ย เจ็ดชั้นซ้อนกันนะตอนเนี้ย มันทำงานเป็น flywheel แล้วจริงๆนะครับ ยอดของเราตอนนี้ไม่ต่ำกว่า สามแสน ดอลลาร์สหรัฐนะครับต่อวัน ก็
ชัดเจนครับ
ก็ ก็ดีครับ เป็นสิ่งที่ผมว่าดีกับทุกคน ดีกับระบบ ดีกับธุรกิจ และก็ดีกับผู้คนตอนนี้นะ เราตัดค่าการตลาดทั้งหมดภายนอกออกนะครับ แล้วเราใช้วิธีการไม่ spend ad นะครับ และไม่โฆษณาด้วยแคมเปญนี้ เห็นปะ
เห็นครับผม
แล้วท้ายที่สุดอะ มันก็ตีบอสกันมาสุดท้ายแล้วคนก็อยากให้มันตาย ได้อาวุธไปฟรี คนก็อยากตี ถ้าเกิดสมมติว่า swap แล้วมันไม่ขาดทุน คนเขาก็อยากจะ swap ถ้าตัวเลขมันตรง คือมันยากมากจริง พี่เลยบอกว่าโอเค โห กูเคยด่ารัฐมนตรีกระทรวงการคลังกี่คนเมื่อวานนะ โห มันต้องปวดหัวขนาดไหนวะเนี่ย นี่เรามีคนแค่หมื่นหนึ่งสมมุตินะ เอง แล้วเขาต้องดูคนตั้งเจ็ดสิบล้าน อ๋อ โอเค แต่ผมก็ ผมก็ว่านะ คือถ้าผมผ่าน
<laughs>
ผ่านตรงนี้ไปได้นะ ผมว่านั่นแหละ แต่ผมไม่ ไม่ ไม่ทำความเข้าใจกับคนที่ทำงานไม่ได้ หมายความว่าถ้าผมทำสำเร็จได้ แต่เขาทำไม่ได้ก็แปลว่าเขาเก่งไม่พอ
ครับ
เพราะว่าที่ผมทำอะ ผมก็ไม่ได้ใช้เวลาขนาดนั้นนะ แล้วผมก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นด้วย แต่ผมยังพยายามอย่างถึงที่สุดผมทำได้เลย ทำไมเขา เขา เขาถึงทำไม่ได้ เขามีภาษีมาช่วยด้วยซ้ำ ทำไมเขาทำไม่ได้ สำหรับผมนะ
ครับ
การจัดสรรงบประมาณน่าจะไม่ดี แล้วก็วิสัยทัศน์ไม่น่าจะดี นโยบายไม่น่าจะดี แล้วก็ เป็นการให้เงินคนแบบให้คนโง่ลง ช่วยเหลือคนเวลาคนเขาไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือนั้นแล้วอะ มันไม่ทันแล้วอะ ใช้คำนี้แล้วกัน อืม
ชัดเจนครับ
ซึ่ง ซึ่งตอนเนี้ยสิ่งที่พี่พยายามทำอะ คือพี่ใช้เวลามาเนี่ย เปิด เปิดมาเนี่ย สามสิบแปด วัน วันนี้วันที่ สามสิบแปด แล้วเราทำมาได้ขนาดเนี้ย แล้วพี่ใช้เวลาทำมา ร้อย วัน แล้วก็ สามสิบแปด วันที่มัน on production จริงเนี่ย จนมาถึงวันเนี้ย คือ มัน อืม มาจากไม่มีอะไรเลยดีกว่า ระบบอะ
เริ่มจาก ศูนย์ ครับ
แต่สิ่งที่เรามีจริง ๆ อะ เรามีผู้คนไง
อาใช่ครับ
เรามีเหรียญ เอ ซี ที ที่เราสร้างมา สี่ ปี เรามีเทรดเดอร์ที่เราเทรดกันมา สิบ กว่าปี เรามีระบบเศรษฐกิจที่เราสร้างได้ ถ้าเรา ถ้าเราเอาผู้คนเป็นที่ตั้งว่าคนเนี่ยคือ asset เราเอาสัญชาตญาณดิบมนุษย์ สิบ อย่าง ต้อง เพราะว่ามนุษย์ก็ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับมีเงินเลยในสมัยก่อน ทรัพยากรที่มนุษย์มีมาตั้งแต่เกิดอย่างเดียวเลยคือชีวิต หลังจากนั้นคำว่าต้นทุนชีวิตอะ มันเพิ่งมาตอนที่มีการแบ่งวันนั้น วัน วรรณะและชนชั้น พี่ พี่คิดไปถึงตรงจุดนั้นเลยเว้ย ถึงจุดเริ่มต้นของมนุษย์ วัฒนธรรมทางด้านการเงิน แล้วการเงินที่เรายึดติดกันมาประมาณช่วง หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีที่ผ่านมา ระบบธนาคาร ระบบหนี้สิน ระบบเครดิตเดบิต แล้วก็ไปดูการบริหารนโยบายรัฐของแต่ละประเทศ ดูการบริหารธุรกิจระดับหลายล้านล้านบาทของแต่ละบริษัทที่มีขนาดบริษัทที่ใหญ่กว่า จี ดี พี ประเทศ ดูวิธีความคิดของเจ้าของบริษัทครอบครัวนั้นครอบครัวนี้ ทุกอย่าง แล้วเอามาฟันในสิ่งที่พี่จะทำบน บนนี้ นั่นแหละ มัน มันไม่มีตัวอย่างให้ดู แต่ ถ้าเราเป็นนักวิจัยอะ เราก็ต้อง research จนได้ผลลัพธ์ออกมาให้ได้ ทดลองจนท้ายที่สุดแล้วเราสามารถทำให้ swap มันตรงได้ ทำให้คนแม่งกำไรจาก swap ได้ หรือขาดทุนเล็กน้อยหรือเสมอตัวก็ตาม หรือกำไรนิดหน่อย หรือกำไรเยอะเราไม่รู้เลย คือมันอยู่ที่ flywheel ตัวนี้ว่าที่พี่วางมา มันดีไหม มันเหมือนลำโมทามิยาเนาะ ไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนอะ
ครับ
มอเตอร์แรงมากๆ ถ่าน ถ่านแรงมากๆ สุดท้ายล้อรถทนไม่ได้มันก็ต้องพัง เพราะฉะนั้นเร็วไปก็ไม่ได้ ช้าไปก็ไม่ได้ แรงไปก็ไม่ได้ เบาไปก็ไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะทำอะไรที่แบบทำแล้วเพื่อให้มันเสร็จ เพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าทำเพื่อให้มันเสร็จนะ ไม่สามารถจะสร้างวัฒนธรรมหรืออารยธรรมได้สำเร็จได้เลย มันก็เข้าไปสิ่งที่เคยเป็นปรัชญาที่พี่เคยบอกว่าทำได้ถี่
ครับ
ทำได้ซ้ำ ทำได้นาน
เห็นภาพครับ
ตอนนี้กลายเป็นพี่คือต้องมาทำสิ่งนั้นแทน พี่เปลี่ยนจาก นักรบมาเป็นนักคิดแทน ใช้คำนั้นแล้วกัน
ครับ
แต่ว่าถึงเวลารบก็ ก็ ก็พร้อมกดเหมือนกันมากิฟต์มา โดนโยนกิฟต์ โยนกิฟต์ ถือว่าได้กดออเดอร์แล้วกัน ทีพี
อา
อารมณ์เดียวกัน
<chuckles> ครับผม
ใช้โดปามีนกับเซโรโทนินเหมือนกันนะครับ ก็ได้ระบายอารมณ์ผ่านการกระแทกกิฟต์ลงไปในระบบ ก็ตอนนี้เราก็ได้ Flywheel ที่ดีได้ Loop ที่ดีมาแล้วนะครับ ไม่ว่าจะ Loop ยี่สิบสี่ Loop สี่สิบแปด Loop Treasure Hunter หนึ่งทุ่มถึง สองทุ่มประเทศไทย Loop Coin SocialFi Loop Reward Loyalty ยู เอส ดี ที Loop บวก สามเปอร์เซ็นต์ เอ ซี ที รับแรงกดดัน สี่สิบแปด ชั่วโมงที่มากกว่า สามแสน ดอลลาร์สหรัฐได้อย่างสบายๆ ไม่มีใครเจ็บเลย มันทำให้เราเห็นแล้วแบบว่าเออมันมันมันดี มันดี ตอนนี้ไม่มี Overpay ในส่วนไหนเลยครับ ไม่มีเลย ระบบสุขภาพดีมากนะครับ เนี่ย volume ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หกแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐอะ ก็แปลว่าซื้อกับขายรวมกัน หกแสนสองหมื่น อะ แล้วถ้าราคาขึ้นก็แปลว่ามีซื้อมากกว่าขาย คนเริ่มเก็บ เอ ซี ที แล้วครับตอนเนี้ย เริ่มขายน้อยลง แรงขายเริ่มน้อยลง เห็นเปล่า ดูดิ กราฟกลับขึ้นไป ถ้าไม่ลงมามันก็จะขึ้นไปไม่ได้ แล้วขึ้นไปแบบสุขภาพดี ไม่ขึ้นแบบ FOMO ตอนนี้จะไม่มีการมาประกาศอะไรให้แบบตื่นเต้น FOMO Hype ใส่ข่าวลงมาเพื่อให้คนรู้สึกว่ามันจะขึ้น เราจะไม่ให้ความหวังคนแบบนั้น เลิก เราจะให้ผลลัพธ์กับพวกเขา คือผมทำเสร็จแล้ว แล้วผมค่อยเอามาโชว์ แล้วมาบอก แล้วก็พวกคุณมาใช้ แล้วก็ทำตามที่ผมอะวางไว้ให้ ใครจะไปคิดออกยังไงก็ตามแต่ ไปคิดมาเลย เพราะทุกอย่างที่พวกคุณคิดผมคิดไว้หมดแล้ว ไม่ใช่ผมไม่รู้ว่าพวกคุณคิดอะไรหรือทำอะไรกันได้ ประตูทุกบานที่เปิดเอาไว้คือเป็นทางออกที่เอาไว้ให้ออก ไม่ได้มาไล่บล็อกทีหลัง ไม่ ผมคิดไว้หมดแล้วนะครับ เพราะว่าเราอยู่กับมันมาหลายเดือนแล้วนะ Swap to Asset เพราะฉะนั้นต้องคิดว่าทำยังไงให้ Swap มันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้มัน สิบ สิบ เท่าไหร่ สิบ เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์
ตอนนี้ สิบสี่
Swap รวม
ครับ
สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบสี่ เท่าไหร่
สิบสี่จุดสามหก ครับ
โอเค เหลืออีก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันต้องครบ สองพันสองร้อยสามสิบห้า รายให้ได้ตรงเนี้ย แล้วมันต้อง all time high ให้ได้อะ ก่อนมันจะไปถึงเปอร์เซ็นต์ที่ตั้งเอาไว้อะ คือ roadmap มันชัดมาก ในการเป็น หนึ่งจุดเก้า ดอลลาร์สหรัฐตอนนี้แบบ conservative นะ เน้นนะ แบบมั่นคงนะ แบบช้าแต่ชัวร์ ช้าของผมก็คือ ไม่ได้ช้าขนาดนั้น เพราะผมเป็นคนไม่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 ยอมให้มันช้าขนาดนั้น เนาะ แต่ผมก็จะไม่เร่งจนมันไม่มีใครตามผมทัน คือถ้าผมเหยียบคันเร่งอะ community ตามไม่ทัน ทีมตามไม่ทัน ทุกคนตามไม่ทัน ผมอาจจะไปถึงเป้าหมายนะ แต่ทุกคนตามไม่ทันไง ตอนนี้ผมก็เนี่ยทำเสร็จพวกคุณก็ใช้ ใช้เสร็จพวกคุณก็เข้าใจ เข้าใจเสร็จพวกคุณก็เรียนรู้ แล้วระบบมันก็เติบโตด้วยตัวเอง community ก็ไม่ต้องทำอะไรยากๆอีกเลย อย่างที่ผมได้สัญญาไว้บอกว่าท้ายที่สุดแล้วอะ พอเงินมันอยู่ในตรงนั้นน่ะ คนอยากจะถอนออกมา เขาก็ต้องมาให้คุณสอนอยู่ดี ไอ้กระเป๋าเว็บสามอะ แล้วก็เขาก็ต้องไปให้คุณสอนอยู่ดีอะในการไปเปลี่ยนเงิน ยู เอส ดี ที ใน Exchange อะ สุดท้ายคนมันก็จะเก่งขึ้นเอง เพราะฉะนั้นที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าคือการแจกเงินเงินแล้วให้คนโง่ลงอะ แบบนั้นจะไม่เกิดกับ เอ เซ เอ เซ จะต้องทำให้คนฉลาดขึ้นเก่งขึ้น แล้วพวกคุณก็อยู่กับผมมานานมาก บางคนก็อ่านผมได้เยอะ ได้น้อยแตกต่างกันออกไป ก็คือใครใครสามารถขมวดความรู้ที่ผมไลฟ์มาตลอดเป็นสิบปีอะมาได้ สิ่งที่ผมพูดก่อนที่มันจะเปิด เอ เซ SocialFi ใครเอามา recap ตัวเองได้เนี่ยมันก็จะ เป็นผลดีต่อตัวคนนั้นๆนะครับ ก็อยากจะบอกว่าพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เรามี Meeting Festival นะครับ เช็ค Badge ของ Warrior Swap to เอ ซี ที กันนะครับ ใครที่มีวงกลมไม่ว่าจะวงเล็กวงใหญ่ยศอะไรได้ทุกคนนะครับ อยู่ให้ถึงนะครับ วงที่คุณมีอยู่ อยู่ให้ถึงพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ ผมก็ทำหน้าที่ของผมนะครับ ให้ดีที่สุด พวกคุณก็ทำหน้าที่ของพวกคุณไป ผมจะไม่ค่อยมาคุยเรื่องราคาหรือ หรืออะไรพวกนี้มากนะครับ เพราะว่าผมมีเส้นทางในการนำพาเหรียญไปในทิศทางที่มันควรจะไปโดยที่มันไม่ใช่แค่ความเก่งของผมคนเดียว เราจะเอามันไปได้ แต่ผมต้องพาทุกคนไปให้ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องทำรถคันที่ใหญ่มากพอหรือรถจำนวนเยอะมากพอถนนที่รถไม่ติดด้วย
ครับ
แล้วก็ต้อง เอ่อ ไม่มีอุปสรรคอะไรที่เยอะเกินไป ถ้าเป็นเรือก็ต้องเป็นเรือที่ใหญ่มากพอ แล้วก็ต้องไม่โดนคลื่นลมพายุซัดแบบโปรเจกต์ที่ผ่านๆมา หลายๆโปรเจกต์ที่ต้องมานั่งตามแก้ทีหลัง เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทำไปตอนนี้คือสิ่งที่ต้องไม่จำเป็นจะต้องมาตามแก้ทีหลัง โอเค ก็วันนี้ก็อยากจะบอกแค่ว่าเนี่ยครับ ถึงเราจะโตช้า แต่เราถ้าโตแล้วเรามันจะโตไว มัน volume swap วันแรกเรามี สองหมื่น ดอล ตอนนี้เรามี สามแสน นะทุกคน สิบห้า เท่าอะ ราคา เอ ซี ที เราก็ดีขึ้นน่ะ ทุกคนก็ทำกำไรกับมันได้ ไม่มากก็น้อย ตอนนี้นะ เสมอตัวก็ยังดี แต่ก็ได้ลูกบอลมาตี ได้คอย SocialFi coin มากขึ้น แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น ยู เอส ดี ที ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันจะไม่ใช่การ aggressive เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้ามาแล้วคาดหวังอะไรที่มัน aggressive ว่า เอ ซี ที ต้องโต หนึ่ง สอง สาม มันไม่เป็นอย่างนั้น แต่ถ้ามันพร้อมเมื่อไหร่ มันก็พร้อมที่จะไปทันทีเหมือนกัน นี่คือการสร้างระบบนิเวศเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่สุดของผม ไม่เคยสร้างแผนอะไรที่ใหญ่ขนาดนี้นะครับ แล้วมันเกี่ยวกับการเงินแล้วเราต้องระวังสูง มันไม่ใช่การเทรดค่าคอมมิชชั่น คนได้คนเสีย มันไม่ใช่แบบนั้น มันคือความยั่งยืนยังไงที่เราจะ injection เข้าระบบไปโดยที่ไม่ใช้โปรโมชั่น ทำยังไงให้คน loyalty กับระบบ ทำยังไงให้คนรักระบบ ทำยังไงให้คนมานั่งอยู่ตอนเนี้ย สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด คนใช้เวลากันอยู่เนี่ย สามชั่วโมงนั่งฟังอะไรก็ไม่รู้ แล้วมีความสุข ได้ใช้ชีวิตอยู่บนระบบออนไลน์แล้วเราได้รับรายได้ให้ได้ นั่นเป็นหน้าที่ของผมเชิงนโยบาย แล้วก็ การนำมันออกมาเป็นคล้ายๆกับถ้าเราเรียกก็คือกฎหมายเนาะ ซึ่งเรามีระบบรายได้ของระบบที่ดีอยู่แล้ว เรามี revenue share จาก Yellow Tick ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรามี revenue share จาก Blue Tick เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาที่ระบบ เรามีจาก Non เค วาย ซี กลับมา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอนาคตจะมากกว่านั้น แล้ว Blue Tick Yellow Tick ก็ต้อง Subscription มา เก้า ดอล เก้าสิบเก้า ดอล เพราะฉะนั้นระบบทุกอย่างอะครับที่ออกแบบมามันดีมาตั้งแต่แรกเลย คนตี Treasure Hunter บอสตายเห็นเงินอยู่ในกระเป๋าอยากถอนก็ต้อง เค วาย ซี แต่ว่าเงินที่จะถอนออกมาได้มันมากกว่าเงินที่ต้อง เค วาย ซี อยู่แล้ว ทำไมเขาจะไม่ ไม่ เค วาย ซี ท้ายที่สุด User ทุกคนเนี่ยถ้ามีเงินอยู่ในระบบและอยากจะถอนจะต้อง เค วาย ซี แล้วลองคิดถึง User หนึ่งร้อยล้านคนดิ แล้วเป็น Blue Tick กันอะ หนึ่งร้อยล้านคนก็พอจาก User ทั้งหมดอะ มันก็ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะทุกคนจะ หนึ่ง billion แล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วง เอ เซ แอล แอล ซี เลยมันโตอยู่แล้ว แต่ผมไม่ได้คิดจะทำให้บริษัทโต ผมคิดจะทำยังไงให้ระบบนิเวศเศรษฐกิจภายใต้ประชากรของ เอ เซ ดอท คอม เนี่ย โตตาม activity อย่างเช่นคนเปิดห้องหลอนอย่างเงี้ย ทุกวันศุกร์เขาก็ได้รายได้กัน คนเล่าเรื่องผีเขาก็ได้รายได้กัน ตังได้มากได้น้อยเขาก็ได้กัน พี่ชาตรีเปิดเล่นเกม ทุกวันอะไรผมไม่รู้นะ ขอโทษนะผมไม่รู้จริงๆ ก็ได้รายได้กัน ทุกคน Baby Boomer กัน เขาก็ได้รายได้กัน นะครับ ก็ได้สังคม ได้พื้นที่ที่เป็นของตัวเอง ได้รายได้ มากน้อยมันก็ได้อะ ผมจำความรู้สึกที่ผมถอนเงินจากการขุด Litecoin แรกของผมอะได้ว่ามันเป็นยังไงอันนี้ผมกำลังส่งต่อความรู้สึกนั้นให้พวกคุณ
ครับ
ที่พวกคุณถอนเงินจาก Facebook ได้ YouTube ได้ ได้แค่ร้อยดอลห้าสิบ ร้อยดอลหรืออะไร คุณก็ดีใจกันจะตายแล้ว หรือบางคนไม่เคยถอนทั้งชีวิตแต่เห็นตัวเลขอยู่ในนั้น ผมเป็นคนหนึ่งที่ผมไม่เคยถอนเงินจาก Facebook ได้เลยรู้ป่ะจนทุกวันเนี้ย
ครับผม
มันยากมากเลยอะ แต่บน เอ เซ อะมันง่าย ทำให้มันง่ายที่สุด เราได้เรียนรู้จากรุ่นพี่อย่าง Facebook TikTok และอื่นๆอีกมากมายบนโลกแล้วกัน ที่เขาถางหญ้าถางโพงไว้ให้ เอ เซ มาก่อน แต่เราก็มีประสบการณ์จากการทำ A-Play มาที่ทุกคนได้เห็นเมื่อวาน
ครับ
จากการทำ Video Max มาเมื่อ สิบหก ปีกับเมื่อ เมื่อ เมื่อ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงแล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของผมที่ทำโซเชียล แต่เป็นครั้งที่พร้อมที่สุด ที่ได้ทำมัน วันนี้ที่ผมพูดไม่รู้จะเข้าใจมากน้อยแค่ไหนเอาไปแกะกันเองนะครับ สำหรับผมวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์พระเจ้าอวยพร พรุ่งนี้เจอกัน Checkpoint สี่สิบแปด ชั่วโมง Batch มีเด้ง Festival สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณพี่แอ๊กมากครับ
สวัสดีครับ
ฝันดี